โอ้ยทำงานบ้านก่อนนะ สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายเอเอนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครจำผมได้หรือเปล่า แต่ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ผมน่ะ เห็นแม่ผมทำงานหนักแล้วผมก็เลยอยากจะช่วย เอ๊ะเอ๊ะ
แม่จ๋าแม่จ๋าตื่นแล้วแม่จ๋า
กอย่าอย่าไปปลุกแม่นะ แม่เหนื่อยนะนั่นน่ะ ดูเหมือนว่าแม่ของผมไม่ค่อยได้พักผ่อนครับ ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาไปหากินข้าวนะเอ้ยพวกเราอยู่ด้วยกันสามคน ถึงแม้ว่าบ้านของพวกเราจะจนก็ตาม แม่น่ะไม่สบายอยู่ด้วย อย่าไปกวนแม่นะกอย่า เอาล่ะมานี่เร็ว เดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำแทนทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะกินข้าวหรือว่าอาบน้ำเนี่ยกอย่าน่ะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่น่ะจะไปเอาทอดไข่กับลุงจอร์ดก่อนโอ้ยหอมชะมัดเลยอ่ะ ฉันคิดว่านะฉันเนี่ยทอดไข่เก่งที่สุดในบ้านหลังนี้ละลุงจอร์ดครับ ลุงจอร์ดลุงข้างบ้าน พวกเราหิวมากเลย แต่ว่าที่บ้านไม่มีอาหารนะครับไม่เป็นไรมาหาลุงได้เสมอลุงเนี่ยใจดีเนี่ยกับข้าวเอาไปกินซะนะวันนี้ลุงทอดไข่ด้วยแหละคุณลุงขอบคุณมากเลยนะ วันนี้ก็ไม่ต้องอดไปหนึ่งวันอีกแล้วอะกับน้องขอบคุณมากๆเลยลุงแม่ผมก็ไม่สบายอะผมรักลุงจอร์ดนะครับ สักวันผมจะมาตอบแทนโอ้ยบ้านหลังนั้นฉันได้ช่วยเหลือเสมอเลยนะเอ๊ะโอ้ทอดไข่ไหม้ทอดไข่ไหม้ตายแล้วตายแล้วว้ายและนี่คือเรื่องราวของเด็กชายเอเอที่บ้านของเขานั้นจนมากๆแต่เอเอก็พยายามเข้าใจว่าคุณแม่นั้นเลี้ยงลูกอยู่สองคน ผมน่ะก็เลยแบ่งเบาภาระแม่ครับด้วยการหาอาหารให้น้องกิน น้องรักกินสิเร็วๆเร็วๆอ้ำอ้ำอร่อยจังเลยครับพี่ <laughs> น้องของผมน่ารักที่สุดเลยกอย่าเดี๋ยวพี่จะไปให้แม่อีกอันนะไม่กล้าขอลุงจอร์ดเยอะเลยอ่ะงั้นก็แม่ครับ ถ้าแม่ตื่นมาแม่ต้องดีใจแน่ๆเลยอ่ะเห็นอาหารอยู่ตรงนี้ ผมน่ะรักแม่ที่สุดเลยครับผมเออไปดีกว่าเออหิวชะมัดเลยอ่ะโอ้โอ้ไข่หมดแล้ว ไม่เป็นไรพี่ไม่กินก็ได้ โอ้ยหอมจังเลยอ่ะเอ้ยวันนี้แล้วสินะ เอ๊ะเอ๊ะทำไมอาหารอยู่ที่นี่ล่ะบ้านเราไม่มีกับข้าวกินนี่นะโอ้ฉันเวียนหัวจังเลยยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่ช่วงนี้ เงินก็หายากชะมัดอ่ะอย่าบอกนะว่าเจ้าลูกชายของฉันน่ะทำอาหารมาให้โธ่นี่ฉันคิดอะไรอยู่นะ แม่ขอโทษนะ แม่อยากจะให้ลูกมีชีวิตที่ดีจังเลยอะวันนี้ฉันได้รับการติดต่อมาว่าจะมีคนมารับเลี้ยงดูแลลูกของฉัน ฉันดีใจมากๆเลย ลูกเอเอของฉันจะได้ไม่เหนื่อย แล้วฉันก็จะได้ไม่ต้องจนแล้ว เพราะว่าฉันจะหลอกลูกไปที่ไร่ยังไงล่ะ เอ๊ะเอ๊ะแม่ครับ เห็นหน้าลูกแล้วรู้สึกผิดจัง แม่ครับ กินข้าวหรือยัง เอาจานมาครับเดี๋ยวผมจะเอาไปล้างให้ เป็นไงครับ ผมแบ่งเบาภาระให้ฝุดๆไปเลย ผมรักแม่ที่สุดเลยครับผม เอ๊ะเอ๊ะแม่ขอโทษนะลูก เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น แม่จะให้ลูกไปอยู่ที่ไร่แห่งนั้นสงสัยต้องหลอกไปแล้วแหละ ไม่ไหวแล้ว บ้านเราไม่มีอันจะกินแล้วนะ จะไปขอข้าวกินแบบนั้นได้ยังไง
แม่จ๋าไม่เอาไม่ทิ้งพี่เอเอนะ
และวันนี้ก็ได้เดินทางมาถึงเมื่อเอเอและแม่ได้มาที่นี่เพื่อรอใครบางคน เอ๊ะ เมื่อไหร่เธอจะมากันนะ
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่ไม่ทิ้งพี่นะแม่
น้องพูดอะไรอ่ะใครทิ้งอะไรอย่างนั้นหรอแล้วแม่รอใครอ่ะเออคือคือว่าแม่รอคนรู้จักของแม่เนี่ยนะไม่ต้องกลัวนะลูกเอเอ
โอ้ โอ้หมายความว่าไง
เออน่าเดี๋ยวแม่ค่อยอธิบายให้ฟังนะอุ๊ยนั่นไงมาแล้วสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีจ้าและฉันก็คือเจ้าของไร่ฟาร์มใหญ่ที่สุดในปัตตภีค่ะคุณคะคุณบอกลูกคุณหรือยังว่าคุณน่ะจะขายลูกให้ฉันน่ะ
เอ๊ะอย่าพูดว่าขายเลยนะคะเรียกว่าฝากไว้ดีกว่าจริงๆฉันรักลูกฉันมากเลยนะเอเอน่ะ
เออฉันเข้าใจแล้วจ้ะเดี๋ยวฉันจะดูแลให้แล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะดูแลลูกคุณอย่างดีแล้วก็เอาเงินไปซะนะก็ถือว่าเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆแล้วกันฉันน่ะอยากจะมีลูกมากๆค่ะ
โชคดีนะเนี่ย
งั้นก็ช่วยหลอกลูกคุณไปที่ไร่แล้วกันนะคะเดี๋ยวน้องจะกลัว
ฉันเข้าใจว่าคุณจะต้องดูแลลูกฉันให้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะฉันรักคุณนะคะและด้วยความหวังดีของคนเป็นแม่นั้นทำให้เธอนั้นโดนหลอกเธอนั้นคิดว่าลูกชายของเธอจะได้อยู่ดีมีความสุขแม่ครับเราจะไปสวนเมื่อไหร่อ่ะอ๋อจ้ะไปสิไปกับแม่มาวันนี้แม่จะพาไปสวนทั้งสองคนเลยนะแม่แล้วนั่นเงินอะไรหรอไม่ต้องรู้หรอกนะตามแม่มาได้แล้วนะเอเอ
โอ้แม่พามาสวนใหญ่มากเลยอะมีอาหารกินเยอะเลยแม่นานที่แม่จะพามาเที่ยวนะผมดีใจที่สุดเลยครับ
เอเอฟังแม่นะ
เอเอ
ลูกจะต้องรออยู่ที่นี่แม่กับน้องขอตัวไปทำธุระที่ห้องน้ำก่อน
แม่จะรีบมาหรือเปล่าครับ
ก็ต้องกลับมาสิลูกอยู่นี่นะเดี๋ยวแม่มานะลูกนะไปก่อนนะ
แม่ทำไมแม่ไม่หันมามองผมเลยล่ะ
เอเอแม่ขอโทษนะลูกแม่ขอให้ลูกมีความสุขแล้วก็มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะ
เออแม่ไปแล้วงั้นเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะรอแม่ตรงนี้ดูเหมือนว่าสวนแห่งนี้น่ะผมคิดว่ามันมีอาหารมากมายเลยโดยเฉพาะผลไม้แบบนี้ต้องลองไปชิมซะแล้วสวนใครเกินนะสุดยอดอร่อยเชื่อมั่นเลยโตมาผมต้องมีสวนแบบนี้ให้ได้เลยคอยดู เอ๊ะเจ้าแมวงั้นเหรอแมวใครเนี่ย
แมวฉันเองจ้า
คุณป้าคนนั้นนี่นะ
เธอกินผลไม้ของคนอื่นเพราะฉะนั้นเธอต้องชดใช้อยู่ที่สวนแห่งนี้แล้วก็ทำงานที่นี่เข้าใจไหมแต่แม่ผมบอกว่าจะกลับมาอยู่นะเดี๋ยวก่อนสิผมไปเรียกแม่ให้ก่อนนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลาก่อนนะลูกแม่แม่เดี๋ยวเอ้ยอะไรกันเนี่ยเมื่อกี้ยังเห็นแม่แวบๆอยู่ตรงนี้อยู่เลยแม่ไปไหนแล้วอะแม่ครับแม่ทิ้งผมไปเหรอ เสียใจด้วยนะจ๊ะแม่แกน่ะทิ้งแกไปแล้ว
ไม่จริง
มันเรื่องจริงทั้งหมดจ้ะและแกเนี่ยก็ต้องทำงานชดใช้ฉันที่นี่ถ้าแกไม่ยอมทำงานฉันก็จะไม่ให้แกกินข้าวแล้วก็ให้อดข้าวจนตายสุดท้ายแล้วผมต้องมาทำงานที่นี่แล้วก็ไม่ได้เจอหน้าแม่ไม่ได้เจอหน้าน้องอีกและผมก็จะไม่มีวันเชื่อยายนั่นว่าแม่ของผมจะทิ้งผมไปและเมื่อหลายวันผ่านไปเอเอได้หาทางนั้นกลับบ้านจนได้
ผมเชื่อว่าแม่ไม่ได้ทิ้งผมหรอกแม่ครับผมกลับมาแล้วกอย่าพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋ากลับมาแล้ว
กอย่าแม่ล่ะกอย่า พาพี่ไปหาแม่ทีพี่กลับมาแล้วพี่โดนผู้หญิงคนนั้นหลอกนะ
แม่ครับแม่
ไงจ๊ะเอเอไม่ว่าลูกจะหนีไปที่ไหนเขาก็จะตามเจอลูกทุกทีนะลูกไม่ต้องหนีแล้วแม่เขาน่ะรับเลี้ยงลูกแล้วนะเขาให้เงินแม่มาแล้วเพราะฉะนั้นแกต้องกลับไปอยู่กับฉันที่ไร่นะจ๊ะเด็กดีสุดท้ายแล้วเอเอก็ต้องทำตามสิ่งที่แม่บอกถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันก็ขอตัวนำเด็กคนนี้กลับไร่แล้วนะ
พี่จ๋า
นี่ไม่ต้องร้องไห้แล้วแกเนี่ยต้องทำตัวดีๆที่ไร่ด้วยตอนนี้แกคงรู้ความจริงแล้วใช่ไหมว่าแม่ของแกน่ะได้ขายแกให้ฉันแล้วแม่แม่นะแม่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่ขายผมความแค้นนี่มันฝังอยู่ในใจจนสัตว์ต่างๆก็ต่างร้องตามและไม่นานมานี้แม่เลี้ยงใจร้ายก็ได้แต่งงานแล้วก็มีลูก
ฉันรักคุณนะคะ
เมื่อเวลาผ่านไปผมเองก็ทำงานที่ไร่จนกระทั่งอายุครบยี่สิบปีเต็มผมจะรอวันเอาคืนทั้งหมดเลยครับอุ๊บผมเอเอเองไม่นานความชราภาพของเธอก็ได้มาเยี่ยมเยียนลูกสาวอันเป็นที่รักของเธอที่อยู่ในสวนแห่งนี้ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆแม่เลี้ยงใจร้ายคนนี้นั้นกำลังจะสิ้นชราภาพ
แม่จ๋าแม่ไหวหรือเปล่า
ไปเรียกเอเอมาเร็วมันจะต้องดูแลลูกนะเพราะว่าตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วฉันกำลังจะตายไม่นะลูกสาวฉันยังเล็กอยู่เลยฉันยังไม่อยากตาย
เออพี่เอเอคะพี่เอเอแม่หนูจะเสียชีวิตแล้วอ่ะช่วยแม่หนูได้ไหมคะเดิมทีพ่อก็ตายตั้งแต่หนูยังไม่เกิดแต่นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่หนูจะขอร้องพี่ได้ไหมหนูรู้ค่ะว่าพี่น่ะไม่ใช่ลูกแม่และพี่ก็เกลียดแม่หนูมากๆ
เออจะไปช่วยก็ได้วันนี้แล้วสินะวันที่แม่ฉันกับแม่เธอเนี่ยได้ทำการซื้อขายตัวฉัน
แต่พี่คะหนูเสียใจที่แม่หนูทำแบบนั้นกับพี่นะ
อ๋อเป็นไงบ้างล่ะจะตายแล้วใช่ไหมครับแกไม่ต้องมาปากดีเลยนะแกต้องดูแลสวนแห่งนี้แล้วก็ลูกสาวของฉันฉันไม่ไหวแล้วสัญญากับฉันสิว่าแกจะดูแลลูกสาวแล้วก็ไร่แห่งนี้ของฉันและเมื่อโตขึ้นแกต้องมอบสวนแห่งนี้ให้ลูกสาวฉันเข้าใจไหมผมเบื่อยายแก่นี่ชะมัดแต่ผมก็สงสารลูกสาวของเธอและวันนี้มันเป็นวันที่เธอนั้นจะต้องสิ้นชีพ
แม่จ๋า
ทุกอย่างในไร่แห่งนี้เป็นของผม
ไม่จริงนะแม่
และสุดท้ายสวนแห่งนี้ที่ผมดูแลมาตลอดมันก็ได้กลายมาเป็นของผมส่วนลูกสาวของเธอผมเองคิดว่าเธอก็คงไม่เกี่ยวไม่ควรมีเด็กคนไหนที่ถูกจำกัดอิสระเพราะฉะนั้นเธอจะต้องเติบโตในเส้นทางของตัวเองโอ้ยร้องไห้เสียงดังจังเลยนะวิกกี้ไปปลอบเธอสักหน่อยแล้วกันนะผมเองก็เริ่มคิดถึงแม่แล้วก็น้องของผมด้วยแหละ
หนูลาก่อนนะ
อ๋อไปเถอะพี่จะดูแลสวนนี้ให้หรอกแล้วก็ไปทำตามความฝันตัวเองได้แล้ว
พี่คะขอบคุณทุกอย่างมากเลยนะหนูขอโทษหนูขอโทษแทนแม่แม่ไม่น่าทำกับพี่แบบนั้นเลย
ไม่เป็นไรนะเธอไม่ได้รู้เรื่องด้วยขอให้เธอเติบโตให้ดีนะอยากกลับมาเมื่อไหร่ก็กลับมาได้ล่ะเข้าใจไหมไปเรียนหนังสือไกลขนาดนี้นะอย่าลืมคิดถึงบ้านแล้วกันเดี๋ยวฉันจะเป็นบ้านให้เธอเองโชคดีนะวิกกี้
อบอุ่นจังเลยเหมือนมีพี่ชายเลยอะถึงแม้เขาจะเกลียดแม่ของเราก็ตาม
และแล้วต่างฝ่ายก็ต่างร่ำลากันถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆแต่เอเอเองก็สัญญาว่าจะดูแลสวนแห่งนี้และรอเธอกลับมาเสมอ เดี๋ยวฉันจะรอถึงตอนโตเลยนะแต่ว่าตอนนี้ฉันคิดถึงแม่แล้วก็น้องสาวฉันมากๆเลยอะฉันอยากกลับไปดูจังแอบไปดูก็ได้และแล้วเอเอก็ตัดสินใจไปหาที่บ้านแต่ด้วยความยังโกรธแม่อยู่นั้น
แม่ค่ะแม่
นี่
พี่ชายใจดีเอาอาหารมาให้หนูด้วย
เอ๊ะแม่ก็นึกว่าลูกทำเองกอย่าได้ทอดไข่งั้นเหรอพี่ชายคนนั้นน่ะหน้าตาเหมือนหนูแล้วก็หน้าตาเหมือนแม่หรือเปล่าล่ะ
เอ๊ะทำไมแม่ถึงรู้นะ
แม่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นพี่ชายของลูกหรือเปล่า
อ๋อไม่น่าจะใช่ค่ะแม่แม่กินไข่เถอะนะ
เอ๊ะเอ๊ะไข่นี้
หนูน่ะจำได้ว่าหนูก็เคยกินตอนเด็กๆเหมือนมีพี่คนนึงเลยอะอยู่ตลอดเวลาหนูก็อยากมีพี่ชายนะเนี่ย
เออตั้งแต่จำความมาได้ฉันไม่เคยบอกเธอเลยว่ามีพี่ชายหรือว่าเอเอจะมาหาแม่กันนะเอเอลูก
เอ้ยไม่มีใครมาหรอกนะไปไปไปกินข้าวกันเถอะ
เออเอเอแม่จะรอนะลูกแม่ผิดไปแล้วแม่ผิดไปแล้วลูกแม่ไม่ผมจะไม่ก้าวไปที่นั่นอีกแล้วไม่เอาในทุกๆวันนั้นเอเอก็ได้มาเก็บผลไม้แล้วก็ผักต่างๆเพื่อที่จะนำมันไปให้แม่กับน้องผมจะไม่ยอมไปเจอหน้าแม่เพราะคิดว่าแม่คงเกลียดผมและผมเองก็รู้สึกเกลียดแม่มันเป็นปมได้เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เกลียดน้องและผมก็จะคอยเอาอาหารมาส่งน้องทุกวันเอาพี่มีของขวัญมาให้ด้วยนะ
เอ๊ะอะไรนะพี่
อันนี้น้องน่าจะชอบน้ำหอมแล้วก็ห้ามบอกแม่เธอล่ะเข้าใจไหมแล้วเนี่ยฟักทองเอาไว้บำรุงร่างกายแม่ด้วย
เฮ้ยแม่ป่วยนะพี่รู้ได้ไงเหรอ
เออไม่ต้องนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะพี่ไปแล้วเอ๊ะเหมือนมีคนมาเลยฉันเห็นอะไรแวบๆ
เอ้า ฮะแม่พี่เขาบอกว่าให้ไม่ให้บอกนี่นะแม่คะไม่มีอะไรหรอกพอดีนะหนูสั่งน้ำหอมแล้วก็มีคนมาส่งนะ
เอ๊ะฟักทองของโปรดแต่ฉันรู้ดีว่าคนที่เอาอาหารมาให้แต่ละวันน่ะมันก็คือลูกชายของฉันนั่นเองโอ้ลูกเอ้ยและสุดท้ายนะคะคุณแม่ก็ใช้ชีวิตแบบว่ารู้สึกผิดไปตลอดชีวิตนั่นแหละแล้วน้องๆคิดว่ายังไงคะคิดว่าอยากจะยกโทษให้คุณแม่หรือเปล่าเอ๊ะถ้าเป็นน้องๆจะทำยังไงกันนะวันนี้พี่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้พี่ไอด้วยนะคะใกล้ถึงวันแม่แล้ว